ภาวะวิกฤตที่ถดถอยของเศรษฐกิจโลกที่มาพร้อมกระแสการ disruption ที่ขยายเป็นวงกว้าง และผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมาก ท่ามกลางวิกฤตครั้งนี้ KBank ธนาคารกสิกรไทย ได้วางกลยุทธ์เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไว้อย่างไร มาร่วมรับชมรับฟังวิสัยทัศน์ แนวนโยบายของสองแม่ทัพคนใหม่ ที่จับมือกันเพื่อพาองค์กร ลูกค้า และเศรษฐกิจของชาติให้รอดไปด้วยกัน
เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาพูดคุยกัน แล้วก็มาเล่าให้ฟังถึงการดำเนินงานของธนาคารกสิกรไทย ต่อจากนี้เราจะก้าวไปทางไหน ภายใต้สถานการณ์ที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ณวันนี้ ในฐานะประธานกรรมการ ดิฉันขอเริ่มจากการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจไทยเอง แล้วก็เศรษฐกิจโลกเองเนี่ยณวันนี้เผชิญความยากลำบากอย่างยิ่งจากโควิด -19 ซึ่งเราก็คงเห็นได้ชัดนะคะว่ามีผลกระทบต่อชีวิตของคนในทุกชนชั้น การติดเชื้อของโควิด -19 เองเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นทำให้คาดการณ์ได้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยจะเข้าสู่ภาวะถดถอย ศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้ประเมิน GDP ของประเทศไทยในปีนี้นะคะอยู่ที่ -5% ถ้าการควบคุมของการแพร่กระจายของโควิด -19 เนี่ยทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศเนี่ยสามารถควบคุมได้ภายในไตรมาสที่ 2 ก็คือประมาณเดือนมิถุนายนนี้ แต่ยังไงก็ตามมันก็มีข่าวดีอยู่บ้างนะคะ ว่าตัวขับเคลื่อนของปีนี้เนี่ยยังคงมีอยู่ ซึ่งเป็นตัวสำคัญก็คือการลงทุนของภาครัฐ น่าจะโตได้อยู่ที่ 3.3% นะคะ แต่ภาครัฐเองก็คงต้องเร่งออกมานะคะ โปรเจกต์ต้องเริ่มทันทีภายในปีนี้ ส่วนการลงทุนของภาคเอกชนเองเนี่ยก็บอบช้ำพอสมควรนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ -5% โควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงกับการท่องเที่ยว การส่งออก การบริโภค แล้วก็การลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งที่สำคัญณวันนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันค่ะ ต้องฝ่าวิกฤตโควิด -19 ไปให้ได้ สิ่งแรกคือความเชื่อมั่น เราต้องเชื่อมั่นในประเทศไทย เราต้องเชื่อมั่นในรัฐบาล เราต้องเชื่อมั่นในสาธารณสุขไทย พวกเราทุกคนต้องมีความร่วมรับผิดชอบ ปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดนะคะ ในกฎระเบียบกติกาที่ทางรัฐบาลออกมา ผู้ว่าราชการออกมา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งองค์กรที่ท่านสังกัดอยู่ เพื่อให้มันจบโดยเร็ว อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยังไงก็ตามทิศทางของธนาคารกสิกรไทย เราจะเร่งรัดในการช่วยเหลือลูกค้าในหลากหลายทางพร้อมทั้งมาตรการหนุนเศรษฐกิจของทางภาครัฐนะคะ ธนาคารกสิกรไทยจะต้องยืนหยัด เป็นสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศ ที่จะสร้างความเข้มแข็งและแข็งแกร่งต่อไป คราวนี้ลองมาฟังในฝั่งของคุณขัตติยากันบ้างนะคะว่าแผนการขับเคลื่อนธุรกิจของธนาคารกสิกรไทยท่ามกลางโจทย์ธุรกิจความท้าทายเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไร
ในเรื่องของการขับเคลื่อนธุรกิจภายใต้ความท้าทายอันนี้เนี่ย ต้องเรียนว่าท้าทายมากนะคะ ทั้งอย่างที่คุณกอบการ แจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่ก็คือทั้งภัยแล้ง ทั้ง recession ทั้ง disruption ทั้ง COVID-19 นะคะตัวธนาคารเองเนี่ยมีหลายบทบาทด้วยกัน อย่างแรกก่อนก็คือเราต้องดำเนินธุรกิจนะคะเราก็พยายามที่จะทำให้ผลประกอบการของเราดีนะคะในขณะเดียวกันเราต้องตอบโจทย์ลูกค้าให้ได้มากที่สุด อย่างที่สองก็คือว่าเราเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ภายใต้ความยากลำบากอันนี้เรายังต้องทำให้ระบบการเงินการธนาคารของประเทศผ่านไปได้ทำไปได้ด้วย เป้าหมายของเรายังเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าภายใต้เหตุการณ์อันนี้ context มันเปลี่ยนไป เป้าหมายของเราก็คือ empower every customer life and business ก็คือให้อำนาจเพิ่มอำนาจให้กับทุกชีวิตและธุรกิจของลูกค้า ในการทำสิ่งนี้ได้เนี่ยเราจะต้องเป็น pioneer for the better a step ahead forever ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องไปดักทาง เราต้องอ่านทางไปก่อน นะคะเพื่อที่เราจะได้พาลูกค้าให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วย การปรับโครงสร้างหนี้ที่จะต้องทำให้เร็วทำให้เข้าถึงคนที่ลำบากจริงๆมาตรการพิเศษนะคะทางด้านสินเชื่อเนี่ยเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระหนี้เสริมสภาพคล่องให้กับลูกค้าเนี่ยแบ่งได้หลายประเภทด้วยกันนะคะแล้วก็มีออกมาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆอย่างแรกเป็นมาตรการเกี่ยวกับลดภาระการผ่อนชำระหนี้ มาตรการเสริมสภาพคล่องนะคะแล้วก็มาตรการที่จะทำให้ธุรกิจของทุกท่านผ่านไปได้อย่างคล่องตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยสาขาเรายังเปิด ATM เรายังทำงานและเราเติมเงินเต็มตลอดนะคะแล้วเรายังมี K Plus Mobile Banking ของ KBank ที่ได้รับการใช้แล้วก็มี Market Share สูงที่สุดนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการเปิดบัญชี ก็ไม่จำเป็นต้องมาที่สาขานะคะเราใช้เปิดด้วย e-saving ก็คือโหลด K Plus แล้วก็ไป Verify ตัวตนก็จะเปิดบัญชีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ลำบากเลย เราก็ในมุมของเราเราก็คือพยายามที่จะทำให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้สะดวกคล่องตัวที่สุดนะคะแล้วก็ภายใต้ช่วงโควิด -19 นี้เนี่ยเรารู้ว่าสุขภาพหรือความปลอดภัยของพนักงานเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแลเขาแล้วก็มีมาตรการที่เข้มงวดเพื่อให้พนักงานและลูกค้าของเราที่มาใช้บริการปลอดภัยด้วยค่ะ